ดีครับบ่าวดินสวัสดีพี่น้องนะครับ วันนี้มาหาหน่อไม้ครับ มากันครับ บ่าวโจครับเห็นบ่าวโจย่างไปก่อนแล้วครับ พี่มาทางพี่ แบกเป้ แบกเป้ของไผ เป้ของแม่หนิงครับ พร้อมกระติกน้ำแข็งแม่หนิง ขอบบุญขอบคุณแม่หนิงเด้อครับ เพิ่นส่งเป้กับกระติกน้ำมาให้และสิ่งของนะครับ ให้เพิ่นสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยนะครับ เข้าป่าหน่อไม้นะมันฮ้อนแฮงครับพี่น้อง กอมันเป็นจังซี่บ่ค่อยมีดอก กอต้นนา กำลังย่างหาไปเรื่อยๆ กันครับ เต่านางดินครับ เต่าแรกแหกหมานพี่น้อง หน่อไม้หน้าแล้งครับ อ่อนๆเลยครับ น่า ครับ มาที่สวยพี่น้อง แดดออก เพราะมันที่สวยแหละครับ เกือบเที่ยง เบิ่งแน่ครับ พ่นโพโวอยู่แล้วครับ นี่แหละหน่อนางดินกำลังแตกบูยูอยู่ครับ นั่นพี่น้อง สวยสวยครับ นั่น สวัสดีขุดก็เด้อครับ นี่ หน่อนางดินพี่น้อง สวัสดีแม่แม่ FC ครับ ของวันที่ 10 อะไรอะเนี่ย 12 เมษาพี่น้อง อาปุ้ยอาปาดอาเป็ดแม่เอ๋ย บ่าวดินสิพาขุดหน่อไม้นางดินเด้อครับ บ่ได้หลายหน่อได้สองสามหน่อกับพอแกงแล้วพี่น้อง แม่ อ๋อ หน่อนางดินหน้าแล้งครับ ถ้าหน้าฝนนี่บ่ต้องห่วงแล้วครับ บ่ถืกเหลี่ยมถืกสลาย บ่ใหญ่แต่ว่ากะหน่องามอยู่ครับ บ่ใหญ่แฮง หน้าแล้งซ้ำนี่ก็ถือว่าดีเติบครับ นี่ โอ้ยปานข้าวโพดครับ สวยๆเลยพี่น้องครับ ถมครับถมถม ครับผมจะไปพี่น้อง ใหญ่บ่ละบ่าวโจ โอ้ย ปานข้าวโพด อุ้ยหน่อใหญ่เลยแต่ว่ามันอยู่ตั้งสัน จะเอาได้บ่น่ะ
เอ้ยมันดอกแล้ว
โอ้ย
เอาออกก่อนแม่น่ะ
สิบังแม่ซี่โอ้ยสิบังแม่ FC บ่าวดินต้องขุดลายนี่ครับมันจังสิได้ ได้แล้ว ไม่ใหญ่แต่อ่อนสวยนะพี่น้อง นี่ หน่อนางดินแกงแสบๆครับหน่อไม้หนาแรงซ้ำนี่ละครับ ขวดหากัน นี่ดีพี่น้อง <laughs> เอาอยู่ข้างบน พี่น้องครับ ซ้ำนี่กะ ไปทุบแกงใส่กันได้แสบเด้พี่น้อง น่าพี่น้อง ปานมันสักครู่อรดครับ หน่อไม่ใหญ่แต่แกงแซ่บนะพี่น้องนะ ผมครับ ถมไว้ครับ สิตกหิมเซ่บ่าวโจ บ่าวโจปีนบนนั้นครับ เป็นตะเมินลงหิมเซ่เลย โตนตุ้มลงหัน ฮ้อนเอาจัง พี่น้องบ่าวดินพ้อแล้วบ่าวโจพ้ออีกแล้วหน่อนึง
ปลาคือนอใหญ่แท้
โอ้โห
เอ้า
เอากล้องให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆนะ
ว่ามันจะเป็นที่ออกใช่ไหม
บ่าวดินพ้อแล้วครับพี่น้องครับนี่ เดี๋ยวดินเอากล้องตั้งใกล้บ่ได้ครับป๊าดบ่าวโจ หน่อนี่แม่
มันวิกเลย
บุ้ย หน่อสวยๆเลย แต่บ่าวดินจะเอาได้ไหมครับ พี่น้อง ว่าบ่าวดินสิสับอันนี้ออกได้ เบิ่ง บ่าวดินสิสับให้แม่ๆ FC เบิ่งเด้อครับ นี่ อาปาด อาปูด พี่น้อง เกือบเคิ่งโลพุ้นแล้วนี่ กำหมบ่ กำบ่หม ว่ามันสิมีหน่อไม้บ่พี่น้องครับ กางเกงบ่าวดินขาดครับ หัวเข่าน่ะมุ่นเบิดแล้วล่ะ บ่ได้เป็นดอกนายแบบของเขาน่ะ <laughs> อาปาด บ่าวโจ้
นี่บ่
นอนี่
จักหน่อ
สอง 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 นอนี่ นอนี่ อุ้ย หน่อนี่กำลังพ่นพี่น้องเอ้ย หน่อนางดิน เห็นไหม
ปาด ผู้อยู่ขึ้นมา เห็นบ่ครับพี่น้อง ว่าบ่เห็นดอก ต้องซูมไปไกล
ต้องการ
นี่ นี่หน่อหนึ่งครับ
ต้องการ
บ่เห็น ต้องซูมไกลๆ
พี่น้องมึงเนี่ย แตกหมู่โย่ เมื่อวานนี้กับบ่าวดินกับพ่อแบบนี้แหละครับ มื้อนี้ก็พากันมา เที่ยงเกือบบ่ายแล้วครับ ตอนนี้บ่ายแล้วล่ะ ตัวช่วงเช้านั้น บ่าวดินไอ้ข้างหยากแต่น้ำงัวกับบ่าวบอย น้องไออยู่ครับ งัวออกลูกพี่น้องเอ้ย บ่สมบูรณ์ดอกครับ เมื่อวานบ่าวดินมาหาหน่อไม้ครับพี่น้องนึงครับ พี่น้องครับ เมื่อวานบ่าวดินมาหาหน่อไม้ เมื่อวานบ่าวดินมาหาหน่อไม้กลับเมียฮอด งัวลักออกลูกพี่น้อง ตกโคโลอยู่ดี เพิ่นก็รักษาลูกเพิ่นบ่ตายพี่น้อง แต่ว่าก็บ่สมบูรณ์นะครับ กับบ่าวดินก็เลยมาสายมื้อนี้ครับ นี่ครับ หน่อไม้สวยๆเลยครับ เบิ่งให้พี่น้อง หน่องามแท้พี่น้องครับ เบิ่งพี่น้อง ดินทรายนะครับนี่ โผล่ขึ้นมาพี่น้อง เปิด บ่าวโจ้ โอ้ย แม่แม่ แม่แม่ FC ครับ ดีใจนำบ่าวดิน ถ้าดีใจกดไลค์ให้แน่ครับ
วันที่ 12 เม
เมือง 12 เมษานะครับ ใกล้วันสงกรานต์ หน่อไม้โผล่โผล่โว้
สิได้ขุดหน่อไม้หน่อใหญ่ปานนี้เนาะ
โอ้ย ปานหน่อไม้หน้าฝนพี่น้อง หน่อไม้หน้าแล้ง ปานหน่อไม้หน้าฝน เป๊ะ ตกเป๊ะเลยพี่น้อง ปาด พี่น้องมึง คุณน่ะ เฮ้ย กำบ่ห่มอีกแล้วพี่น้อง หน่อใหญ่มากเลยครับ พอแกงแล้วพี่น้อง หน่อเดียวก็พอแกงแล้วครับ เอาละครับกระถมเพิ่นไว้นะครับ คันปล่อยให้เป็นโคนแบบนี้เพิ่นสิบ่เกิดง่ายพี่น้องนี่ เอากระถมเพิ่นไว้เด้อครับเด้อ เพิ่นเกิดใหม่ นี่ ฟ้าวเกิด ฟ้าวเกิดให้กินเด้อ พี่น้อง บ่าวดินจะเอาหน่อนี่ได้บ่ มันไปทางไหนล่ะบ่าวโจ เอาว่ามันลงข้างล่างพุ่นบ่
ข้างล่าง ผมขุดฟังที่ ขุดฟังที่ บ่ต้องเอาอันล่าง นี่คือ เออ ได้ละ ขาดละ
สับหน่อไม้บ่ถืกเหลี่ยมถืกลาย ก็บ่ได้พี่น้อง พุ้นน่ะ สวยๆเลยครับ สดๆ แล้วบ่าวดินสิถมกันครับ ถมก้นเงาเพิ่นครับ ครับผม โอ้ ขาดแล้วบ่
ขาดแล้ว โอ้ย เด็ดไปปลาย
นี่ละ บ่แม่น แข็ง ข้างล่างมันแข็ง
เต่าอ่ะ
เดียวเดียว อ่ะ ต่อไปกัน แหนง
ว้าด หน่อบักใหญ่ฟังสิ
ใช่ บ่าวโจเห็นแล้วหน่อบักใหญ่นะครับ หน่อเหี่ยวครับพี่น้อง
ไอ้บ่
โอ้ย ที่ใดจะไปล่ะบ่าวโจ
นี่บ่
นี่ ไปกับไป
ก็นี่เพิ่นอยู่ห้อง โอ้ย ได้อยู่
ฮะ บาด เอานี่บ่าวโจ
นี่ ไงเนาะ ฟันน้อยนะ ฝนอีกแล้ว
โอ้ย โอ้ย หน่อบักใหญ่เลย
อ่อนๆเลย
โอ้ย น้องครับ ปืด โอ้ย
เสียมหัก
เสียมหักหรือหน่อไม้หักล่ะพี่น้อง ปาด ปาด พี่น้อง พี่น้องครับ แม่แม่เอฟซีเอ้ย พุ้นน่ะ ปุ้ย
เอานะ
หน่อนางดินขนคิงบ่าวดินลูกพุ้นน่ะ หน่อนางดินหน้าแล้งวันที่ 11 เมษ เอ้ย 12 เมษาครับ ปาด โอ้ย พี่น้องเนี่ย สดๆเลยครับ สวยๆเลยครับ มาโจกจอง เอาเหี่ยวมันครับ
อุ้ย
ใส่อีก
นี่มันหนีบอยู่นี่ จับข้างล่างนี่
ใส่แล้วบ่
ใส่แล้ว
เอาได้บ่ล่ะ
ได้ เออ นั่นล่ะ ดี
ทุลักทุเล เอ้ย
หนีบบ่
หนีบ ไปแล้ว สวยงาม ตามท้องเรื่อง
ขุนเหี่ยวหนึ่ง อยู่กลางๆก่อน
หน่อไม้ขึ้นเหี่ยวครับ หน้าแล้งก็ลักขึ้นเหี่ยวก่อนหมู่
มันอยู่กลางดิ
มันลักเกิดครับ มันซุ่ม
ก้อนนี่อยู่ไกล
มาเทียบกับเอามือออกบ่ได้เฮ็ดจังไดนี่
ก้อนนี่อยู่ไกลบ่อน้ำอมฤต
ออกมาแล้วครับ ใกล้บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
ก็เลยซุ่ม
โอ้โห
ตอนเพิ่นยังอันเป็นหน่อก็สิใหญ่กว่าซ้ำนี่เลย
พี่น้อง พุ่นน่ะ เออ น่า เมื่อยจ้า
อีกหนึ่งว่ะ ได้แล้ว
นี่
อีกหน่อหนึ่ง
หน่อไม้หน้าแล้งเด้อพี่น้องครับ
เออ มันดอกกันแล้วตอนนั้น
บ่ได้ดอก
บ่
โอ้ย มาตีบคักเนี่ย
หักเลย
ขอบบุญขอบคุณเจ้ากอเจ้าดงเด้อ ให้ลูกหลานได้อยากได้กินครับ ขอบคุณแม่ธรณีเจ้าป่าเจ้าเขาเด้อที่เมตตา ให้ลูกหลานได้อยากได้กิน ให้แม่เอฟซีเพิ่นได้เบิ่งคลิปบ่าวดินนำครับ คุณน่ะ
โอ้โอ้โอ้ ตก
พี่น้องเอ้ย กอเดียวครับ หน้าแล้งกอเดียวครับ
อ่ะ
พี่น้อง บ่อน้ำบุญครับ อยู่กลางป่า อันนี้เพิ่นบุญออกเองบ่แห้งจักปีเด้อครับ พี่น้องครับผม เนี่ย ยามเฮาบ่มีน้ำเฮาก็ได้กินนี่ครับ กินก็ได้ครับพี่น้องครับ
ต้องอันมาขุดให้มันเป็นน้ำสางเนาะ
ถ้าบ่มีน้ำอีหลีก็ได้กินครับ ธรรมชาติบ้านเฮาตั้งแต่เขาโบราณครับ เอาดินกับบ่าวโจก็สิว่ากันกลับล่ะครับ เดี๋ยวย่างขึ้นข้างบนกันครับ ไปหาไปพี่น้อง บ่าวดินสิพาแม่แม่เอฟซีย่างขึ้นเทิงภู ออกจากป่าหน่อไม้ก่อนครับ ตะเว็นค่อยบ่ายแล้วพี่น้อง ขึ้นได้บ่ล่ะ บ่าวปอยกับเบิ่งงัวน้อยถ่ายอยู่เฮือนครับ บ่าวบอยมาก่อนแล้วครับ ออกจากสู่ท้องพระโรงแล้วครับ อ่ะ สรุป กระตาบ่มีอันนั้นเด้ บ่มีขา ผลงานการหาหน่อไม้ของบ่าวดินกับบ่าวโจครับ เบิ่งนี่พี่น้อง หน่อนางดินสวยๆเลยครับ นี่ ข้างล่างก็มีขวดน้ำ ก็มีหน่อน้อยเพิ่นอยู่ข้างล่างครับ หน่อใหญ่ สวยๆเลยครับพี่น้องครับ ครับผม บ่าวดินกะสิกลับแล้วเด้อครับ กับบ่าวโจครับ บ่ายค่อยค่ำแล้วครับ เมียนี่กะสิฟ้าวมีลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งนะครับ กะสิไปรีดนมงัวน้อย
รีดนมแม่
เออ รีดนมแม่ให้งัวน้อยกินครับพี่น้อง บ่าวดินขอบคุณขอบคุณแม่ๆ FC ทุกๆหม่องบ่อนครับ ขอบคุณพี่น้องที่ให้ความเมตตาฮอยดินถิ่นอีสาน บ่าวบอยแดนดินถิ่นอีสาน สาวเมฆอีสานพาเลาะ บ่าวไอ บ่าวโจ บ่าวม่อน บ่าวอาม ลูกหลานบ้านฮอยดินนะครับ บ่าวโตนำครับ มื้อนี้ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อครับ ขอบคุณกระเป๋าหน้าแม่หนิงนำครับ เพิ่นฝากมาให้แม่หนิงนะครับ ขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกๆหม่องบ่อนที่ให้การสนับสนุน เบิ่งแยงเมตตาลูกหลานบ้านฮอยดิน คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ ให้พี่น้องร่ำรวยสุขภาพแข็งแรง สิ่งใดที่มอบให้ลูกหลานบ้านฮอยดินให้ไหลกลับคืนไปหาพี่น้อง มีแต่สิ่งที่ดีเด้อครับ สวัสดีครับ สาวงามๆเลยครับ ครับ แล้วก็กินน้ำก่อน กระติกน้ำเย็นนะครับ กระติกใส่น้ำแข็งของคุณแม่หนิงครับ จากปทุมธานีนะครับ มีหยังแม่ๆเพิ่นก็ฝากมาให้นะครับ และตลอดจนแม่ๆ FC ทุกๆหม่องบ่อนครับ อันนี้เพิ่นให้บ่าวดินกับบ่าวบอยนะ สองอันนะครับ พร้อมกระเป๋าเป้ครับ ให้ลูกให้หลานใส่น้ำเย็นกินนะครับ มอบสิ่งของให้ก็ให้ร่ำรวยเด้อครับ เดี๋ยวบ่าวดินกับบ่าวโจก็สิกลับแล้วครับ พากันย่างพู้น อีกประมาณกิโลกว่าๆครับ หม่องต้นไม้พุ่มผูอยู่พู้นพี่น้อง รถจะจอดสิพากันย่างข้ามไปนี่ครับ กลับแล้วครับผม บ๊ายบาย